สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนคำที่เป็นคำถามในภาษาจีนนะคะ อะไรภาษาจีนพูดว่า什么什么ไหม ใช่ไหม มะ ที่ไหน หนา หนา 哪里哪里 ใคร 谁谁 กี่ เท่าไหร่ จี จี ใช้กับจำนวนน้อยกว่าสิบ 多少多少 ใช้กับจำนวนสิบขึ้นไป ราคาเท่าไหร่ 多少钱多少钱 เมื่อไหร่ 什么时候什么时候 นานเท่าไหร่ 多长时间多长时间多久多久 อย่างไร 怎么怎么 ทำไม 为什么为什么 เพราะว่า 因为因为 กี่โมง 几点几点
ไหน หนา หนา。